ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับเฮาอยู่กันหม่องนี้ครับ โคกหนองนาทาม มะค่ามหาสารคาม ครับพี่น้องครับบัดนี้เฮามาสำรวจพื้นที่ ที่เฮาสิตัดหญ้านะครับสำหรับแล้งนี่เนาะครับ โอ้นี่เห็นบ่เห็นบ่ครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ เออป่าหญ้า ฮกบักขนาดหนักนี่ครับยามเฮาย่างไปเนาะโอ้บรรยากาศดีแท้ๆครับพ่อแม่พี่น้องครับลมว่อยๆเนาะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ อ่าบวกกับเสียงนกหนูปูปีครับ โดยเฉพาะยิ่งยิ่งเสียง ที่ม่วนที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็คือเสียงกบเสียงเขียดครับเสียงเขียดเสียงเขียดจะหน้าเนาะ เอานี่ครับ ทีมงานก็ลุยเต็มที่เลยครับนี่ อาดแปลนเอิดเติดเลยครับ พี่น้องครับบาทนี่ บุ้ยครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับ เกษตรไทยรายวัน เกษตรไทยวาไรตี้แฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับโดยมีกับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร นักสร้างแรงบันดาลใจทางด้านการเกษตรมาพบพี่พบน้องเป็นประจำทุกมื้อนะครับเนาะ ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับเฮาอยู่กันหม่องนี้ครับ โคกหนองนาทาม มะค่ามหาสารคามครับพี่น้องครับ แดดลมลมตกครับสำหรับแลงมื้อนี้เนาะ หลังจากที่เฮาได้เว้าจากันเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะครับในการเฮ็ดนาปังนะครับบ่ว่าสิเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการสูบน้ำการปั้นนานะครับรวมไปจนถึงเรื่องของการสามคันแท่นาต่างๆนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับเฮามาเว้าจาอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญด้วยเช่นกันนะครับ เนื่องจากว่า เป็นเรื่องเล่าที่เว้าจากันเกี่ยวกับเรื่องของการทำความสะอาดนะครับ คันแท่นานะครับ โดยมื้อนี้ก็เลยมีการเตรียมความพร้อมนะครับ เตรียมเครื่องตัดหญ้ามาสำหรับการตัดหญ้า ตามคันแท่นานะครับเนาะซึ่งตอนนี้ก็ได้บรรยากาศพอดีพอดี เฮาสิตัดหญ้าเพื่อหยังเฮาสิตัดเพื่อบ่ให้นกหนูปูปีกนะครับ มันมาซนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้บ่มีต้นเขาแล้วเนาะ อ่าก็มีบัดนี้นาปังเฮาก็สิเริ่มเกิดนะครับ ดังนั้นนี่คันเฮามีหญ้าเฮามีเฟียงเฮามีเขี้ยไม้นะครับอยู่เทิงคันแท่นาเนาะมันก็สิเป็นที่อยู่ของหนูชนิดต่างๆบ่ว่าสิเป็นหนูซิ่งหนูท้องขาวหนูพุกต่างๆนะครับ ดังนั้นครับมื้อนี้เฮามาปฏิบัติการ ในการตัดหญ้านะครับ อ้อมที่นาเลยครับสำหรับตอนนี้เนาะ ครับไปกันเลยครับผม ครับพี่น้องครับบัดนี้เฮามาสำรวจพื้นที่ ที่เฮาสิตัดหญ้านะครับสำหรับแล้งนี่เนาะครับ โอ้นี่เห็นบ่เห็นบ่ครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ เออป่าหญ้าฮกบักขนาดหนักนี่ครับยามเฮาย่างไปเนาะนี่นะครับ นกหนูปูปีกนะครับ อาจสิมีงูมาซนนำเด้ครับพี่น้องครับนี่ นี่เฮาสิตัดเบิดแล้วครับอ่า ทุกพื้นที่ทุกคันแท่นาเนาะให้มันเป็นแปลนเนาะครับ พี่น้องครับ สำหรับแลงมื้อนี้เนาะ โอ้บรรยากาศดีแท้ๆครับพ่อแม่พี่น้องครับลมว่อยๆเนาะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ อ่าบวกกับเสียงนกหนูปูปีครับ โดยเฉพาะยิ่งยิ่งเสียง ที่ม่วนที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็คือเสียงกบเสียงเขียดครับ เสียงเขียดเสียงเขียดจะหน้าเนาะ โอ้บรรยากาศ ก็เลยอยากสิมาถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดแน่ อยู่กรุงเทพกรุงไทยแน่อยู่เมืองนอกแน่นะครับ ได้เห็นบรรยากาศ เอ่อทุ่งไฮ่ทุ่งนาอีสานบ้านเฮาเนาะหลังจากที่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะครับ นาปีออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่หม่องนี้ครับ พื้นที่ของบ้านมะค่าตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ อ่า ภาคอีสานบ้านเฮานี่ละนะครับเตรียมความพร้อมครับในการเสียดนาปรังเนาะเอาจังไดฝากพี่น้องป้องปายเด้อนะครับในการติดตาม อ่าคลิปนะครับกาสีทายมาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งเป็นระยะระยะกันแล้วกันเนาะครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้องครับบาดนี้เฮามาปฏิบัติการนะครับ ในการตัดหญ้ากันนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับ ก็มีทีมงานแฮปปี้ทีจ็อบครับ อ่ายุวเกษตรกรนะครับ สิมาซอยการซอยงานนะครับ แล้วก็มาฝึกงานนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรอยู่หม่องนี้ครับ โคกหนองนาทามมะค่า มหาสารคามนะครับพิกัดนี่อีกครั้งหนึ่งครับ อยู่บ้านมะค่า ตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ เอานี่ครับ ทีมงานก็ลุยเต็มที่เลยครับนี่ ครับพี่น้องครับขณะที่ทีมงานเฮานะครับกำลังทำการ อ่าตัดหญ้าอยู่เนาะก็เลยพาพี่พาน้องนะครับ อ่ามาย่างเบิงไฮ่เบิงนาเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาเบิงการเตรียมความพร้อม สำหรับการเฮ็ดนาปรัง อ่าในพื้นที่หม่องนี้ครับโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับพิกัดนี่บ้านมะค่าตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ ซึ่งตอนนี้นะครับเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับ เนื่องจากว่านะครับในพื้นที่นี่เนาะในการเฮ็ดนาปรังนั่นนะครับ เพิ่นสิเฮ็ดช่วงเดือนธันวาคมนะครับ บางคนก็เฮ็ด อ่าต้นเดือน บางคนก็เฮ็ดกลางเดือน บางคนก็เฮ็ดปลายเดือนเนาะครับเนาะ แล้วก็นอกจากนั้นขึ้นอยู่กับว่า เพิ่นสิใช้ข้าวสายพันธุ์ใดนะครับ สายพันธุ์สามเดือนสามเดือนครึ่งสี่เดือนเนาะ อ่าแต่ว่าที่แน่นะครับ การเก็บเกี่ยวนี่ จะได้ไปเก็บเกี่ยวในช่วงสงกรานต์เนาะ บางคนที่เพิ่นเฮ็ด เอ่อช่วงต้นเดือนธันวาเพิ่นก็ได้เกี่ยวก่อนสงกรานต์แต่ว่าบางคนเอ่อ ที่เฮ็ดหลาๆแน่ก็ได้เกี่ยวหลังสงกรานต์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับนะครับ ครับมื้อนี้ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศต่างๆนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เอ่อชมกันนะครับ ในแลงสำหรับมื้อนี้เนาะ เอาครับพี่น้องครับเนี่ยโอ้ยบรรยากาศเนาะเอา วืนวันวืนวันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับหลังจากที่ตัดหญ้าออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วอุ้ยเป็นตะเบิงต่อครับบาดนี่ อ่า สำหรับคันแท้เฮาเนาะ ก็คือคนนะครับ ทรงผมยาวเนาะ พี่น้องครับหลังจากที่ตัดหญ้าออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วปุ้ยแปลนคักปัญญังครับพี่น้องครับบาทนี่ อ่านี่ในแม่นะครับจังเป็นตะเที่ยวเนาะ เออ นกหนูปูปีกนะครับก็สิบ่ได้มาส้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบาทที่นี่เนาะ โอ้ได้การได้การครับ เอาครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับสำหรับท้ายสุดคลิปมื้อนี้เนาะ เฮามาเว้าจาเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการเฮ็ดนาปังเนาะครับนี่ เลี้ยวไปทางนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับบาทที่นี่ แปลนเอิดเติดเลยครับพี่น้องครับบาทนี่ บุ้ยครับ เอาบาทนี้เฮาก็สิทำการตัดหญ้านะครับอ่าอยู่ทั้งคันแท่หน้า สู่คันแท้เลยครับพี่น้องครับบาดนี้ก็สิแปลนเอิดเติดแบบนี้คือกันเนาะ เอาท้ายสุดคลิปสำหรับมื้อนี้นะครับฝากเป็นขวัญกำลังใจให้กับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงาน แฮปปี้การเกษตรแชนแนลในเด้อครับพ่อพี่น้องครับ อ่าอย่าลืมกดไลค์เอ่อ อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามนะครับท่านใดที่กดติดตามอย่าลืมกดหมากกระแลงกดหมากกระดิ่งให้เด้อนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆแบบนี้เนาะครับเนาะเอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงาน ขออำลาพาจากพ่อพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ปาดแปนเอิดเติดเลยครับพี่น้องครับ